เข้าพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทำบุญด้วยสองสิ่งนี้ อานิสงส์แรง มีกินมีใช้ตลอดปี เงินไหลมาไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เข้าพรรษานี้ อย่าลืมบุญใหญ่ ทำบุญด้วยสองสิ่งนี้ ไม่ขัดสนตลอดปี ตลอดไป ทำบุญถวายสองสิ่งนี้ เพื่อชีวิตที่ราบรื่นร่มเย็นมีความสุข มั่งมีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ตลอดทั้งปี ตลอดไป ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ให้ทุกท่านได้รับทราบ เกี่ยวกับการทำบุญ ขอแนะนำให้ทุกท่าน ถวายสองสิ่งนี้ เพื่อชีวิตที่เป็นมงคล การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว เหลือกินเหลือใช้ตลอดทั้งปี ตลอดไปด้วยค่ะ สิ่งแรกคือ การทำบุญการถวายน้ำดื่ม การถวายน้ำเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ถึงขนาดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ขาดอาหารเจ็ดวันสามารถตายได้ แต่ถ้าเราขาดน้ำเพียงสามวัน เราก็ตายแล้ว ดังนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมากต่ออัตภาพ ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงให้ความสำคัญกับการทำบุญถวายน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์มาก เพราะหากเราศึกษาจากพุทธประวัติ เราจะพบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกลับให้พระอานนท์ไปบอกกับสามเณรรูปหนึ่งว่าให้ไปทำบุญตักน้ำดื่มใส่หม้อไว้ให้เต็ม เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ฉันเป็นประจำ สม่ำเสมอ เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นด้วยญาณทัศนะว่า สามเณรรูปนี้เป็นผู้มีบุญน้อยมาก ทำให้กลายเป็นเด็กเร่ร่อน อดอดอยากอยาก ไม่มีจะกิน เนื่องจากไม่เคยทำบุญกุศลไว้เลย นำซ้ำ อดีตชาติ สามเณรรูปนี้ยังทำกรรมหนักไว้กับพระปัจเจก พระพุทธเจ้าที่ชื่อสุเนศ จนตกนรกหมกไหม้ ยาวนานถึง แปดหมื่นสี่พัน ปี และไปเกิดเป็นเปรตมาหลายชาติ แต่พอสามเณรได้เติมบุญให้ตนเอง ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำ ด้วยอานิสงส์นี้ ได้ส่งผลให้คนที่ไม่เคยถวายเครื่องบริโภค ทำให้สามเณรมีความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้น แล้วสามารถบวชพระบรรลุอรหันต์ได้ในที่สุด เมื่อบรรลุแล้ว ญาติทั้งห้าร้อยของท่านที่ไปเกิดเป็นเปรตอดอดอยากอยากก็มาขอส่วนบุญ ซึ่งท่านก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ จนเปรตมีสภาพความเป็นอยู่ดีขึ้น มีบ้านเรือนอยู่ แต่ยังขาดน้ำดื่ม ด้วยเหตุนี้พวกเปรตญาติจึงมาบอกให้ท่านช่วยอีกครั้ง ท่านจึงทำบุญด้วยการตักน้ำไว้ให้เต็นธรรมกร เพื่อถวายที่มาจากสี่ทิศ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเปรตญาติอีกครั้ง เลยทำให้เปรตมีน้ำกินน้ำใช้ขึ้นมาทันที การถวายน้ำใช้ในพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เพราะถ้าไม่ใช่บุญใหญ่ หรือเป็นบุญที่มีความสำคัญแล้ว ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงแนะนำให้ทำอีกครั้ง บุญจากการถวายน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์นี้ ยังช่วยพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ไปเกิดเป็นเปรตให้พ้นทุกข์ได้อีกด้วย ดังนั้นให้เราปลื้มปรีติเถิด ทำบุญค่าน้ำถวายน้ำ น้ำกินน้ำใช้ให้กับวัด เพราะการถวายน้ำเท่ากับการต่อชีวิตให้พระสงฆ์ ต่อชีวิตให้สามเณร ซึ่งเท่ากับต่อชีวิตให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบไป ท่านผู้ฟังคะ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อว่าการถวายน้ำดื่มให้แก่พระภิกษุสงฆ์ รวมถึงการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปในบ้าน ก็ทำให้เราได้บุญกุศลไม่น้อย ยิ่งหากได้ทำบุญบริจาคน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน หรือยากไร้ ยิ่งได้บุญกุศลแรง ในวันนี้เราจึงแนะนำการถวายน้ำดื่ม และเรื่องราวน่ารู้ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะ หากเราสังเกตจะเห็นว่าเวลาใส่บาตรทำสังฆทาน หรือทำบุญต่างๆ ชุดทำบุญใส่บาตรหรือสังฆทานนั้น จะต้องมีน้ำดื่มอยู่เสมอค่ะ เรื่องนี้มีที่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล และยังมีความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา มีเรื่องเล่าว่า หญิงนางหนึ่ง ได้ถวายน้ำที่สะอาดแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อคลายความกระหาย โดยพระท่านก็ได้อนุโมทนาและให้พรแก่นาง ทำให้ชีวิตมีแต่ความสุข สงบ ร่มเย็น ประดุจน้ำที่ถวายให้ และเมื่อนางนั้นตายไป ก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้า ที่อยู่ปราสาท หรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบ นอกจากนี้ ในหนังสือสวดมนต์ หรือหนังสือธรรมะ ยังมีบทสวดถวายน้ำพระ โดยเชื่อกันว่า การถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปทุกเช้า จะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิ มีความสุข สงบ เริ่มต้นวันใหม่ อย่างมีสติปัญญา และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านพ้นอุปสรรค ได้เกิดเป็นบุญกุศล ทำให้ชีวิตมีความสุขนั่นเองค่ะ และนี่คือบุญกุศลของการถวายน้ำดื่มค่ะ หนึ่ง ทำให้เรามีจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย สอง ทำให้เรามีชีวิตราบรื่น เหมือนน้ำที่ไหลรื่น สาม ทำให้มีพละกำลัง อายุยืน คล่องแคล่วว่องไว สี่ ทำให้มีชื่อเสียง มีบริวารมาก ห้า เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หก มีผิวพรรณผ่องใส เจ็ด มีสติปัญญาดี มีความสุข คำถวายน้ำพระพุทธเจ้า ดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า อะระหะตาทีหิ นะวาคุเนหิ สะมันนาคะตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทะกังเทมิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอถวายน้ำนี้ แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีคุณเก้าประการ มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น สาธุ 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 และสอง การทำบุญถวายข้าวสาร การทำบุญถวายข้าวสารหนึ่งถุง ได้บุญอะไรบ้าง ตามความเชื่อของคนไทย เมื่อเราทำบุญอะไร เราจะได้สิ่งนั้นกลับมา เช่น อยากกินอะไร ชาติหน้า ก็ให้เราทำสิ่งนั้นในชาตินี้ ไปทำบุญซะตั้งแต่ชาตินี้ แต่ท่านรู้ไหมคะว่า จริงๆแล้วยังมีความเชื่ออื่นที่เรานึกไม่ถึงอยู่อีกนะคะ ทำบุญข้าวสารด้วยการตักบาตรข้าวสาร ทำให้เรามีกินมีใช้ ไม่หิวโซ ไม่อดอยาก ใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ใครรู้สึกว่าเหมือนโดนรังควาน ให้รีบทำรัวๆเลยนะคะ มีความเชื่อกันว่า ข้าวสารหนึ่งเม็ดได้อานิสงส์คืนกลับมาหลายเท่า ดังนั้นการทำบุญด้วยข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคือง ให้กลับมาคล่องตัวได้อีกด้วยค่ะ การทำบุญข้าวสารทำได้หลายวิธี ได้แก่ ทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแก่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสุขความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ ไม่ขัดสน ทำบุญข้าวสาร นับเป็นการทำบุญทำทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้กับผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วยนะคะ คือการทำบุญแล้วไม่มานั่งเสียดาย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่น อย่ามีเรื่องติดขัด หากมีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้ช่วยเหลือค้ำจุนค่ะ ทำบุญร่วมกับผู้อื่น โดยการทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลกันและกัน และจะได้เพื่อนดีๆในชาตินี้ค่ะ คำกล่าวทำบุญข้าวสารว่าดังนี้ อินามิ มะยัง ภันเต ตัตถุลานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภันตุลานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ คำแปลคือ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสาร กับบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ข้าวสาร กับบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ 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 และขออนุโมทนาบุญกับท่านที่เข้ามารับฟัง ได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิต สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อน คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ